กลับมาติดตามปัญหาน้ำท่วมภาคใต้นะฮะเพราะว่าตอนนี้หลายจุดก็วิกฤตเหมือนกันโดยเฉพาะที่ประจวบคีรีขันธ์ฮะอยู่ดีๆก็มีน้ำเข้ามาเติมนะฮะทับความเดือดร้อนของพี่น้องในพื้นที่ภาคใต้
ครับ ครับ
โดยเฉพาะที่บางสะพานฮะสะพานซึ่งจะต้องใช้เป็นเส้นทางสัญจรระหว่างกรุงเทพกับภาคใต้นะฮะเป็นประตูสู่ภาคใต้เนี่ยมันเกิดกระแสน้ำเนี่ยพัดเข้ามาแล้วก็ซัดสะพานขาดถนนก็ไม่สามารถสัญจรผ่านไปผ่านมาได้ฮะล่าสุดก็มีการปิดนะครับการจราจรทำให้รถเนี่ยนะฮะไม่สามารถที่จะลงภาคใต้ได้ก็มีการจราจรที่ติดยาวกันเป็นหลายกิโลฮะที่สำคัญคือน้ำที่มันมาแรงนะฮะล่าสุดเนี่ยไปพบศพของน้องผู้หญิงน้องคนหนึ่งนะฮะอายุห้าขวบนะครับที่เสียชีวิตเมื่อวานนี้จากกรณีที่ขับรถกลับมาจากสุพรรณบุรีนะครับแล้วระหว่างทางเนี่ยเกิดน้ำป่ามันไหลหลากเข้ามาเลยซัดรถไปนะฮะน้องหายไปตั้งแต่เมื่อวาน
ครับ ฮะ ครับ
แล้วก็ ฝนที่ตกลงมานะครับในพื้นที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ เป็นน้ำป่าที่มาจากเทือกเขาตะนาวศรีก็ทะลักเข้าท่วมที่อำเภอบางสะพานนะครับส่งผลให้โรงพยาบาลสถานที่ศึกษาวัดหน่วยงานราชการสถานีตำรวจบ้านเรือนประชาชนนะครับได้รับความเสียหายรวมไปถึงพื้นที่การเกษตรด้วย แล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาครับน้ำป่าก็ซัดเอาคอสะพานวังยาวช่วงทอดข้ามคลองบางสะพานฝั่งขาลงภาคใต้สะพานขาดไม่สามารถสัญจรผ่านไปผ่านมาได้ส่วนฝั่งขาขึ้นกรุงเทพน้ำก็ไปกัดเซาะครับดินใต้สะพานทำให้ต้องมีการปิดเส้นทางการจราจรนะครับเพราะเกรงว่าหากเปิดใช้เนี่ยมันจะมีอันตรายกับรถที่ขับผ่านไปผ่านมาแถวนั้นทำให้เมื่อแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาฮะการจราจรขาล่องภาคใต้กรุงเทพเป็นอัมพาตครับรถติดยาวหลายสิบกิโลฮะล่าสุดนะครับทางกรมทางหลวงบอกว่าจะนำเอาสะพานแบลลี่ฮะ
ครับ
มาทอดบริเวณช่วงเส้นเพชรเกษมในช่วงทับสแกบางสะพานซึ่งเป็นเส้นทางที่ถูกน้ำป่าซัดขาดไปสองจุดก็คือจุดที่คลองหนองหญ้าปล้องนะครับกับอีกจุดหนึ่งคือที่บริเวณหน้าหมวดบางสะพานกมสามแปดหก บวกห้าร้อยนะฮะซึ่งทางขาดนะครับก็คาดว่าช่วงเย็นนี้ฮะน่าจะสามารถสร้างได้เสร็จแล้วก็จะเปิดให้รถที่ต้องการลงภาคใต้แล้วก็ขึ้นมาที่กรุงเทพสามารถใช้เส้นทางได้ครับ
ครับ ครับและกรณีหนึ่งนะครับกรณีของรถตู้พี่น้องจากพื้นที่ทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชไปงานบวชที่สุพรรณบุรีแล้วขากลับเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ขากลับใช้เส้นถนนเพชรเกษมที่บางสะพานประจวบคีรีขันธ์แล้วน้ำป่าไหลหลากเข้ามาท่วมถนนรถไปต่อไม่ได้นะครับคือพยายามหนีเอาตัวรอดกันจากระดับน้ำที่ขึ้นสูงพยายามที่จะไปอยู่กันบนหลังคารถแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ส่งพิกัด จี พี เอส ที่อยู่แล้วแต่ท้ายที่สุดน้ำไหลแรงคือคนที่เป็นผู้ใหญ่ก็พอจะเอาตัวรอดได้แต่น้องห้าขวบที่ชื่อน้องต้นไม้หลุดไปฮะหลุดไปกับกระแสน้ำคาอกแม่เลยครับพอถูกน้ำพัดไป แล้วทุกคนก็ได้แต่มองท้ายที่สุดตีสามของวันนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยออกไปตามหาแล้วก็เจอศพของน้องในเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบนาที ก็นำศพส่งไปที่โรงพยาบาลทับสแกแล้วญาติๆก็นำไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะครับขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องต้นไม้มาณที่นี้ด้วยครับขณะที่โฆษกกองทัพเรือพลเรือเอกจุมพลลุมพิกานนท์บอกว่าตอนนี้กองทัพเรือส่งเรือผลักดันน้ำไปเพิ่มที่จังหวัดนครศรีธรรมราชที่นครศรีธรรมราชยังเจอผลกระทบหนักนะครับเลยต้องส่งไปผลักดันน้ำเพิ่มอีกยี่สิบลำ เดิมประจำการอยู่ที่ชะอวดอยู่แล้วสามสิบลำปากพนังอีกยี่สิบลำตอนนี้เมื่อเติมไปอีกยี่สิบเฉพาะที่นครศรีธรรมราชจะมีเจ็ดสิบลำขณะที่สุราษฎร์ธานีมีเรือผลักดันน้ำสิบห้าลำสาเหตุที่กองทัพเรือใช้เรือผลักดันน้ำเร่งช่วยสองจังหวัดนี้ก่อนก็คือที่สุราษฎร์ธานีกับนครศรีธรรมราชเพราะว่าน้ำท่วมยังขยายเป็นวงกว้างนะครับขณะที่สงขลาน้ำท่วมห้าอำเภอของสงขลาโดยเฉพาะจุดที่เป็นริมทะเลสาบสงขลายังวิกฤตน้ำยังสูงอยู่ครับตอนนี้หลายโรงเรียนต้องปิดการเรียนการสอนชั่วคราวรวบรวมข้อมูลมาล่าสุดก็มากกว่าหนึ่งร้อยแห่งและอพยพนักเรียนด้วยนะครับใครที่จะเรียนหนังสือก็ต้องไปเรียนกันที่วัดแล้วเพราะว่าโรงเรียนน้ำท่วม อย่างเช่นที่โรงเรียนวัดธรรมประดิษฐ์ที่บ้านดอนคันอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาโรงเรียนถูกน้ำท่วมเมตรถึงเมตรครึ่งสุดท้ายก็ต้องใช้ศาลาการประเรียนของวัดที่วัดดอนคันมาทำการเรียนการสอนชั่วคราวก่อนครับ
ล่าสุดนะครับทางการประปาส่วนภูมิภาคสาขาบางสะพานครับแล้วก็ที่สาขานาสารนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ประกาศหยุดผลิตจ่ายน้ำประปาชั่วคราวฮะเนื่องจากการตัดกระแสไฟฟ้าแล้วก็น้ำที่มันท่วมสูงนะครับคุณเสรีสุภัสขออภัยคุณเสรีสุภัสราทิตผู้ว่าการการประปาส่วนภูมิภาคครับก็บอกว่าจากน้ำที่มันเพิ่มสูงต่อเนื่องแล้วก็รวดเร็วจนต้องตัดกระแสไฟฟ้าตั้งแต่ช่วงประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งของเมื่อวานที่ผ่านมาทำให้การประปาส่วนภูมิภาค สาขาบางสะพานครับไม่สามารถผลิตจ่ายน้ำประปาให้บริการประชาชนในพื้นที่ได้นะครับโดยกระแสน้ำที่มันเชี่ยวก็ยังพัดพาท่อส่งน้ำประปาของการประปาเนี่ยขาดไปหลายจุดส่วนการประปาส่วนภูมิภาคที่สาขานาสารสุราษฎร์ธานีได้รับผลกระทบครับจากมวลน้ำที่ไหลบ่าเข้าท่วมโรงสูบน้ำอย่างแรงฮะ ก็ทำให้ขอแพ้ น้ำไหลเข้าท่วมโรงสูบน้ำแรงสูงนะครับคือมันท่วมเข้ามาเฉียบพลันครับจึงต้องหยุดผลิตจ่ายน้ำประปาในพื้นที่อำเภอพระแสงทั้งหมด
ครับ
ขณะนี้ก็เร่งแก้ไขครับคาดว่าจะสามารถเดินเครื่องสูบน้ำแล้วก็จ่ายน้ำประปาได้ในวันพรุ่งนี้นะครับขณะที่คุณฉัตรชัยพรหมเลิศครับ อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็บอกว่าขณะนี้นะครับ
ดำเนินการก่อสร้าง
มีตัวเลขจังหวัดได้รับผลกระทบไปแล้วสิบสองจังหวัดด้วยกันนะครับขณะที่ทำเนียบรัฐบาลก็เปิดบัญชีฮะชื่อว่าบัญชีกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีเลขที่บัญชี
รถไฟฟ้าสวยหรูมาเรีย
ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เก้า ห้า ศูนย์นะครับเป็นของแบงก์กรุงไทยสาขาทำเนียบรัฐบาลเปิดให้พี่น้องประชาชนนะฮะเข้ามาบริจาคเงินได้สำหรับช่วยเหลือพี่น้องในภาคใต้นะครับ
ครับ อืม ครับ